สบายดีเมื่อนี้ก็มาพบมาพ่อกับซาอิดมาลาคือเก่าเนาะมือ่อซาอิทออกไปสวนออกไปตากยาสอยพอเท่าตอนนี้ก็มาหอดชวนแล้วนาอพี่น้องชวนหมากสลีอันนี้ก็หมากสลีของลำบ่าว น,นี่ก็ของน้ำบ้าวคือกันเพื่นปลูกแต่ละรุ่นละรุ่นมันจะมีอยู่สามรุ่นเนาะยันเก็บบทันท้างนะคะสิเป็นมาซารีของพ่อเ่าวันแบ่งกันคนขึ่งกับลูกซ้ายเนาะหมอกแห้งอะไรยามเสา ตอนนี้เฮากับมาหอดยาแล้วเนาะสวนยาผราเถ่าของชาวอิตชอยชะออกตากจะมาเอาเขาผู้เดียวจะบวานเลยยานี่จะมาเก็บผู้เดียวจเจ้า นาเชียวออกซอยอีกอยางเมื่อจังเชียวออกไปขายได้อะนี้ ได้จัเมอร์แล้วพอเท่าอันนี้ค่ะได้เจมเมอร์อะไรสองสามเมอร์เลยสาเมอสูบได้แล้วบอสซัสมเนย์ไม่ได้เม,ม,มือมอ่อยเลยน้องสาวก,กับบริมานำเนาะแกะยากจับกล้องอยาก แม่เท่าก็สร้อยช่อยอยูย่บ่แม่เท่าก็ซอยนั่มบ่เนี่ยแล้วบ่เป็นบ่เป็นมันก็ยากนะซอยอันนี้ช่อยการสมการก๋วย น้องสาวบริมานำกระยากนาะพี่น้องจับกล้องเองยยอยากขนซอยเพราเท่าอ,อ,กนนะอกีกัน,ออน,นสิงเป้ ตอนนี้กะซาอิทกับพอเถาก็ได้ตากยาเร้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมีทั้งหมดอยู่สองสามสี่ห้าหกแปดแปดแผ่นเนาะพอเถาของซาอิทหดพักซาอิทกะสิไปหดพักซอยพอเถาเลยเนาะมาละเต๋อละยามกับยักษ์ซอยเวียกซอยงานพิ่น ตอนนี้สาวอิดก,ก็ได้ดพักซอยพอเถ่าแล้วเรียบร้อย,ย,ย,ยแล้วเนาะพักกับโบมี่ยังไรพี่น้องพักบัวพักกาดแลยครับหอมป้อมเนาะมีเบี้ยมะคิกเบี้ยมะเขือน้อยๆแบ,บี้กับลายบัวเมื่อยเติมสาลีกำลังดอกอันนี้สาลีของพอเถ่าสาวอิดเนาะ ร้นเพือกกะใหญ่เติบพอเท่าของสวิดกะฮาเล่เบึงสวนพอยามกลางคืนมันชิม,มีหนูหนูใหญ่ลงมากินหมาก ลงมากินเบีย้ยมักซาลีเนาะสิกินลิลีกระบอกดอ,อกมากัดพอดีแบบของเขาเสียหายแลมันกระปะในบเบีย้ยซาลีทีโนกัดนะกะพอเท่าก็เสียเมื่อ้กระต่ายอยู่เฮือนพออายุเฮือนพอเถ่าเลี่ยงกระต่ายอันนั่นก็สิเป็นเทียงหน้าของพอเถ่าเนาะแต่กี้กเพิ่นก็เห็ดหน้าใส่นี่แต่ว่าน้ำถ่วมพี่น้องก็เลื่ยอย่าเห็ดน,นะแง้มหน้าก็คือ บริเเห็ดยังเลยอาศัยย่ามแรงแล้วครับมาปลูกปลูกต้นาลีปลูกพักปลูกหญ้าคายแบบนี้แหละหน้าแซงกับบริเหตเน็ดเราเผาสาอิฟบริเหตุทางหน้าแซงแล้วกันหน้าปีซื้อเข่ากินเพิ่นกระเท่าและคันชินเห็ุกัะ บบไว้ไทยน้ำบ่ได้และเท่าเลยครับรหลดได้น้องแห้งบเถิงแล้วอยู่เทิงเทียงเพื่อกะชเก็บเพื่องไว้เนาะเก็บเพื่องไว้ให้งัวกะสิน้ำบ่าวนะ่นแะละเราเรียงงวัว ม,ม่แม่เบิง่ง <c oughs> <c oughs> แม่เขาก็ถาเบิ่งอยู่ <c oughs> ตอนนี้เาอิดกะแลเวียกเลยเนาะพอเท่ากับชิชวนเมื่ออยากเข่าแล้วมันชายเลย ไอสวนกับหยางไปเนาะพี่น้องขากับกับหยางเพราะว่าสวนกับบ้านอยู่ยใ,ใกล้ก,กันหยางบาอดหอด1ิบนาทีกับหอดเลยเหนื่อยเมนื่อยพักตอนนี้เสาอิดก,กับมาหอดเฮือนเลยเนาะ ไปมักซาลีที่โนกัดก็สิเอามาไว้ให้กระต่ายตากแห้งไว้พอเฒ่าเอามาก็สิป้าไว้ให้มันแห้งแบบนี้และเนาะบ่ได้ให้มันกินตอนเปียกพอเฒ่าบว่าถ้ากินตอนเปียกแล้วสิเฮ็ดให้กระตายเจ็บท้อง กระตายสี่ตัวจากอันใดตัวผู้ตัวแหม่เนาะจำนกนพอออกเลยเมือ่อคืนนี่ก็ได้ลูกเมือม่อเมื่อคืนนี่ก็ได้ลูกตัวหนึ่งกะติงลูกตายเนาะพี่น้องเมื่อก่อนนะก็ได้สี่ตัวกะติงอีกกระตายเมือ่อคืนนี่กระตายตายสองตัวกระตายนออ้อย มีอยู่สองคอกเนะพี่น้องคอกละสี่ตัวกระต่ายนี่แต่ตัวงามๆใหญ่เอาใบซาลีเอาหญ่า,าเอา,เอายังมาให้มันกินกินอิมะะ่มแล้วก็พากันนอนตะแพง เป็นตาแพง,งแต่เนาะอคอกี้ยังบม่ได้ลูกได้แต่อคอกก่อนนะได้ลูกสี่ตัวเต็งตายบัดเมื่อคืนนี่ก็ได้อีกกระเต็งตาย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสำเนียงธรรมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอิดมาลาเนเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเขาว่าสบายดี